แหงเบิ่งข้าวจี่
นายสง่าการงานเนี่ยคะยกหม้อไปทางฝั่งโน้น
พี่น้อง เอา ป๊าด ข้าวจี่ข้าวเกรียบ
ใช่ครับ
พี่น้อง มาครับ เออ เนี่ย กินข้าวจี่เฮา เอาปันกันบัด
เอ้ย ก็นั่นเด้ เดี๋ยว
ข้าวจี่ครับ เอาอีก เอาอีก
หนูบ่เอาดอก หนูให้ผู้เฒ่า
ครับ
เออ เอาให้เพิ่นโลดล่ะ มันบ่เบิด
เอาเลย บุญข้าวจี่ครับพี่น้องครับ
ปันกันกินเขาจังบ่ได้ ให้มันได้บุญสุข บุญนำกัน
ข้าวจี่หมดบ้าน
ไม่หมดหรอก
บ่หมดครับ บ่หมด เอาไปเลย
เอาเลย เอาเลย
เอาเลย เอาเลย
สาธุ สาธุ ไปพี่น้อง มีผู้อยากได้แต่ก็
เอาไปพี่น้องกิน
บ่ได้ถามเอาไปโลด บ่ว่าหยังจักอย่าง
บ่ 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 บ่ได้ว่า
อุ้ย เอาเลยครับ เอาเลย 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 บุญข้าวจี่
เอาเลย ถ้าอยากได้
นั่นแหละ บุญข้าวจี่ครับ
งานอะไรเดี๋ยวสิได้มาหาซอยไปไหมคะ เดี๋ยว